ມາຮອດບ່ອນງານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດງານເຮືອນສາວນິມແລ້ວລະ ກຳລັງອັນໂຄຊີ້ນຢູ່ ເປັນກະເພົາແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກຳລັງຊອຍ ກຳລັງເຮັດຢູ່ຄົວກິນ. ທາງນີ້ກໍພາດຽວເຮັດໄປກິນນຳອ້າຍໜ້າບໍ່ນີ້ນະ. ເຮີ້ຍ ເຢັນນຳອ້າຍໜ້າແຕ່ເຊົ້າກໍໄດ້ ລະມ່ອນຫາມາກ່ອນອີກ. ຕອນເລີຫົວໜ້ານີ້ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຫາກະເຫັນຢູ່ນີ້ ມາກະຊັດເອົາຊັດເອົາແລ້ວເນາະຫົວໜ້າ. ຢ່າໄປພະຜາກໍໄດ້ນີ້ ສົ່ງມັນຕົ້ນ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນໄປດູ ຈຸບໍ່ນີ້ນະ ຄືມີເອົາຜັກກັບຊະ
ເອົາຕົ້ນນ້ອຍ ຢ່າມັນເຮົາແຫ້ວແມງ.
ໂອ້ ເປັນນັ້ນເລີຍນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍວັນຄືນ ມີເຫັນລົງຄລິບ
ເຂົ້າໜ້າ
ເຂົ້າໜ້າ
ຄົນເປັນຕົ້ນ
<laughs>
ແພ້ຕົ້ນລະ
ເສັດ
ຊີ້ນຈຸ່ມບໍ່ນີ້ນະ
ນ້ຳໃໝ່ນະ ນ້ຳ
ຈຸ່ມສຸກພີ່ນ້ອງ.
ລ້າງຈະໄປຈຸ່ມໄມ້ເດ້ ຄົນດຽວນີ້ບໍ່?
ນີ້ກໍແມ່ນ
ແມ່ນລະ
ເບິ່ງຍັບອອກ
ຄົນກໍເລີ່ມຫຼາຍແລ້ວລະ.
ຄືເດ້ຕົ້ນຈານນີ້ເນາະ
ຍັງມາໃຫ້ຄືກຸກຕານນະ
ມັນແຂນກະໂປະກິນນີ້
ບາລະມອນກໍຈົນຄ່ອຍເອີ້ນນະ ຈະໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປລັກລີຢູ່.
ໄມ່ລ້າງກໍໄດ້
ກິນເລີຍ ມີລ້າງກິນເລີຍ.
ລ້າງກິນເລີຍ ດິນທັງແມ່ນໂລດ.
ລ້າງທາດວິຕາມິນ.
ປາໂຕ ເບິ່ງເດ້ ແຈ່ວຄ່ອຍກ່ອຍນະ ແຊບນີ້ເນາະ ເມັດລະ ຍັງເຫຼືອແຕ່ໂຖ້ຍ.
ງານນີ້ມີແຕ່ເຈົ້າສາວ
ເຈົ້າຂອງ
ບໍ່ຊີຣຽສ.
ມາເບິ່ງທາງໝໍ້ຕົ້ມກ່ອນບາດນີ້ ປ້າ ຕົ້ມໝໍ້ບັກໃຫຍ່. ຕົ້ມປອດມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມເຄື່ອງໃນ. ຄັນແທ້ອັນບໍ່?
ໄປເມືອງນະ
ຂອງໄມ້ ເມືອງນະ ຄືນນີ້ ນັ້ນຜູ້ວ່າເພິ່ນນັ້ນ ຄິດຮອດຜູ້ວ່າເພິ່ນແລ້ວ. ໂອ້ ເພິ່ນຄິດຈັກຈະຕິດຕາມ ດີຈ້າ.
ມາຮອດຫານປີກໂລດ ບໍ່ສອນ ລຳດິບລະ ກໍຈຸໄປໄດ້ລະດຽວນີ້ນະ ໄດ້ຍິນ.
ເຕັມໝໍ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະເຮີ້ຍ ເຄື່ອງໃນລົ້ນໆແລ້ວບັດນີ້.
ອັນນັ້ນນີ້ເນາະ
ມີຝາໝໍ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ບໍ່ມີຝາມັນບໍ່? ຈຸບໍ່ນີ້ນະ ເປັນເລີ ແຊບບໍ່ຊົມ? ກັບນາງເຄີຜູ້ບ່າວອີເນາະ ຫາເປົ້າເລີຍ ຜູ້ບ່າວແມ່ເພີເດ້.
ແມ່ເພິ່ນໄປ ເພິ່ນໄຫ້ເລາະໄປເລາະມາຢູ່ ໄຫ້ແຖວທົ່ງນານະ.
ນັ້ນແຫຼະ
ຄືນນີ້ກໍມາເຮົາຊົດຄື ມື້ຄືນ ຄືນນີ້ນະ
ຈູໄປເລີຍວິໂຍະເດ້
ວິໂຍະເພິ່ນໂຜເຮົາກໍດີ ເຮົາກໍຢ້ານຄືດີ.
ເອີຍ ນັ້ນອີກ
ເອີຍ
ບໍ່ສຸກລະບາດ
ມາຊອຍປີ້ງ ມາຊອຍປີ້ງ.
ต้มเครื่องในต้มเครื่องในอันนี้นะ
ข้างในกระซุก ไม่เห็นว่านี้ โอ้ยหายอยู่ตัวไม่เห็น
รอดีไปซ่อน เชื่อมือแตะนะ เชื่อมือแตะนะ
ตั้งจุ่มคำดัง ว่ามึงได้ไปจะตาย
ตายมีปอนขึ้นน้องมีข้าง มีปอนขึ้นด้วย
รถเพิ่มมาใส่กระรถ
ตั้งชกขึ้นแน่ เกิดพกเพ่
จะตายเพราะมันเลย พวกกระโบนว่าไปเที่ยวโลกเพราะแวะก็นะบอกป่าแบบนี้เถอะกูไปเยอะกว่า
มึงก็ไปน้ำเขาเนาะ
กูไป
มาเฮงที่เบน เด็กนี่ กระโตกคำกระโตกปี
เอาไปโอ้โอ้
ว้าเนาะแม่จำได้ก็ยังไม่ได้กิน
ว้าวมึงอันนั้นเลยแต่กูว่ามึงเอาเขา
แซ่บบ่แม่ชะนุ้ย
แม่มันกลาย30แล้วบอก
โอ้ยเราว่ากันไหนกันหน้าเลย
นานหมดแล้ว ใช่แล้วเบอร์เนี่ย มากดผู้เดียวไปแล้ว
นี่30 กีบพี่น้องเอ้ย จำเดียวปี ไอโคบอซาซา
เสื้อมาเล่น เสื้ออะไรมาเล่น ใส่มาเล่น เลยวะ เอ็ดด้า เสื้อมาเล่น มีดิบ วันนี้พลาดค่ะไม่ได้กินซอยจุอีมาดิก็ยังไม่ได้กินซาขาด
จะมามีท่าน
มากินตัวซุปแกน เอสแต่เช้าวันนี้ งดดิบเฮา
เขาบอกว่ากินอะไรอย่าเป็นปอบ
ผู้เลิศเจอดีก็จักโตเด้อกินดิบ ตัวซ้ายยังกินดิบ
โตว่าได้ที่ว้าวอยู่บ้านเว้งเดินนึงมาจากตัวโง่กินดุกินดันเลยเขาว่า
เอาเฮาไม่มีอันนั้นเลยค่ะเฮาไม่มีตลาดเลยเขาต้องหามา กินแบบสดๆเลยเนาะกินแบบนี้ดีแล้วแต่ว่า อันนั้นแน่นึง
จะแซ่บแล้วมึงเนี่ย
นะจำมึงดูค่ะ
ลงมาจำมือทีเลย
จำจำจำ
เอาจำนะ
จำไหม
เอาโทรศัพท์มาจำซีนั่ง
เอาเข้ามาจำ หอมเด้ เต็มดังแล้วสาวๆก็เห็นชาวนี้มันก็จะ ไปซอยคอยยัดหมอนเด้อ เฮ็ดหมอความให้เจ้ารถมาชวนเลย เพราะว่าเฮาฮู้เดี๋ยวเขามาโฮมอยู่นี่ หาแค่เร็วแล้วแหละ ตักเสิร์ฟ
เสิร์ฟแค่
จองละถ้วย
แค่ผู้มีพี่เลอ
<laughs> ถ้วยละจก
สหาแค่ผู้มีเพิ่ง
ฮะ มีเพอ
ใช่ยัง
มีเพิ่ง
มีเพอเลยแก เออมีเกต
มีเอาอะไรคน
มีเกิบ แค่ผู้มีเกิบได้
เออมีเมียในมีเกตเลยเนาะ
เออ
เอามีถือเก้ามากกับเก็บน้ำแล้ววะ
รออยู่บ่รออยู่บ่
มีมานะเด้อเดี๋ยวมันสิได้หลาย อยู่บ่เจ้าสาวสมอยเจ้าบ่าวจะยันตะมีลอ ฮะ เจ้าบ่าวเจ้ายันตะมีลอยังก็มึงรออยู่ จะสาวว่าจะเอ็ดสมอย หายแล้ว
เฮ้ยจะบ้านะ คิดว่าจะบ้านะ
เออจะว่าเอามั่นใจในตัวเอง แม่นคนให้กินแซ่บเลย
นั้นว่า
โยเฮ็ดกินแซ่บเนาะงานเลิกกับวิพาทแล้วไม่ได้สาวจักแซ่บอีแซ่บอีจัก
จะสอนน้อยใจล่ะ
ไล่แก้วไม่เสือบีเลย เรื่องนี้มาแล้วรู้สึกดี ก็แซ่บอะไรไปงั้นเลิกอะ มีแต่สาว
ว่าสาวๆเคยเอ็ดกินได้เนาะ
เฮ้ยเพิ่เคย
เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนได้สาวๆได้
เป็นแม่ค้านี่ยอมรับว่าเคยเป็นมาก่อน เขาเลยแบบมั่นใจ
พอเจชามาสอนหายโลด
หายเลย
เขาว่าผู้สาว
เออมันจะได้งานอยู่เด้
เออนั่นพ่อ
เออ
แต่งงานเจ้าสาวว่า
แต่ว่า
มาสอนแต่งงานเนอะคอยตัดผมมาเด้อ
สองคนบ่จามบ่เจชานะจามบ่
ปีนี้จะเอาไม่พักว่าแล้วปีนี้
โอ้คนเอาคนเดียวได้
หวานกับเอาเมงก็เดียวไปดิ
เปิดขึ้นเปิดขึ้นเอายังครับพี่
ผู้ชาวเด้เลิกงาน
เอาไว้ให้มันเด่นๆนะบ่หมอน
สาเป้งเป็นผู้เสิร์ฟบ่สาเป้ง
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟแต่แจ๋วผู้ตีนนะ
สาวนิ่มเสิร์ฟเองบ่
เสิร์ฟเองเลย แจ่วเด้
แจ้วขอไปแล้ว
สลัดล้างเรียบร้อยแล้วแต่มันน่าจะ
อืม แจ้วจ้า
กินแล้วนะน้อง
ทั้งเลย แจ้วเอาแจ้วก่อนจ้ะ เอาแจ้วก่อนจ้ะ
ข้าวกินยูเซอร์จ้ะมันแดด
แจ้วเขาเลย แจ้วแน่ถ้วยนึง
เอามาในแจ้ละถ้วยนึง เจ้าแน่
แจ้วแน่แจ้วแน่ เอาไป ไปนิ่ม เอาคนเทิง เอามากินอยู่ในเฮิรนพี่น้องในกงตารางเฮิรนบัด
ผู้น้อยคนหนังสิ ผู้น้อยหนังก่อน
กินอะไรก็
มาเด้อทุกคนนี้
เบิ่งผู้ลงกินแล้ว
หลายคนมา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 เนี่ยเออเขาอันนั้นยับเอาเดียว
แซ่บบ่สกี้
ชิมโคก็ไม่ได้ชิมเลย ชิมเลยชิมหมู
แซ่บ
แซ่บมันเงิน อย่าเอางานได้ค่ะ ยักไปทั้งเลยมันต้องมีงานไปแหละทั้งอย่าง แล้วเมียเครียดอยู่ตากกูอยู่
อิ่มแล้วบ่ซาซา
เก็บเลย
อิ่มละ ยัง
ยังแกงอยู่นะ
มีอ่อนเทียบ
แม่น้องกิฟเด้แม่น้องกิฟแม่น้องกิฟลองมึงแม่แม่น้องกิฟแข็งยี่บ่คือเป็นแตง
มันสามชี่ผู้จังพอได้
หมดจากอัน
สามชี่พูดเราสามชี่ดัง
สภาพเบาพอได้มันแลบบลอยสภา
บ้าไปเลย
สภา เบาเพลเด้อมันแลบบลอยก็เด้อ
บ่เป็น กำลังแม่น้องอยู่
หลังจากคอยกะกินข้าวกับน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ไปหา กินเบจังเล็กจังน้อยก่อนก็สิได้มื้อละก็ขอบใจสาวนิ่มที่เลี้ยงมานี่ คลิปนี้ก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซำนี้ละคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่บ๊ายบาย